ถูมือ สัก 2-3 ครั้ง หายใจสบายๆ ลืมอดีตที่ผ่านมา ปลดปล่อยพันธนาการ พันธนาการทั้งหลายไม่มี ปล่อยวาง คนที่หลับก็ตื่นขึ้นมารับพลังสักหน่อยนึง นะ คนที่ใกล้จะหลับก็ทำตาให้สว่างสว่าง นะ จะได้อ่อนวัย นะ เป็นสาวขึ้น เป็นหล่อขึ้นนะสำหรับ หนุ่มๆก็จะหล่อขึ้น นะไม่แก่ คนที่เป็น สิวฝ้ากระ ก็ แล้วแต่จะ MSR แล้วแต่ที่จะ ไอ้นี่ไปนะ MSR ไป ก็หลับตาสันหลังตั้งตรงๆมือซ้ายหงายมือขวาคว่ำนะ อยู่บนหัวเข่า วันนี้เราจะโน้มพลัง แบบปกติก็คือ เข้าทางฝ่ามือทางซ้ายนะ เราเคลื่อนตัวไปแล้วก็ไปออกที่ฝ่ามือทางขวาแล้วลงไปที่ก้นกบ แล้วเอาพลังลบอะลงไป วันนี้มีบางคนที่มีพลังลบ อยู่ก็ เอาพลังลบอะลงไปนะ ที่ ในพื้นดิน เป็นแบบนั้นนะ ก็นึกถึงพลังเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์หมุนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา อยู่รอบๆตัวเรา พลังตัวนี้ก็ หมุนเป็นเกลียวแล้วก็ม้วนตัว พลังงานนี้ใหญ่มากนะ อยู่บนท้องฟ้าบนจักรวาลนั่นแหละ ก็เคลื่อนตัวเข้ามาที่ฝ่ามือทางซ้ายของเรา แล้วก็พลังงานนี้จะแทรก เข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้ายแทรกเข้าไปในช่องว่างในกาย ในร่างกายเรานี่ก็จะมีช่องว่างเล็กๆๆๆมากมายเป็นอนุภาคเล็กๆ ก็เคลื่อนตัวจากฝ่ามือซ้ายก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกซ้าย จากข้อศอกซ้าย ก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ซ้าย จากหัวไหล่ซ้าย ก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ขวา จากหัวไหล่ขวา ก็เคลื่อนตัว ไปที่ข้อศอกขวา จากข้อศอกขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ฝ่ามือทางขวา จากฝ่ามือทางขวา ก็เป็นพลังงานแสงสีเทาๆ เป็นพลังงานลบ เป็นพลังชีวิตที่เป็นลบๆก็เคลื่อนตัวลงไปที่ก้นกบ แล้วก็เคลื่อนตัวลงไป ที่พื้นดิน พระแม่ธรณีก็นำ พลังงานนี้ ไปทำลายให้กับเรา พลังเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์เหมือนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา อยู่รอบๆตัวเรา เคลื่อนตัว เข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้าย แล้วก็เคลื่อนตัวแทรกไปในช่องว่างภายในกาย ช่องเคลื่อนตัว แทรกไปเรื่อยๆจากฝ่ามือซ้ายก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกซ้าย จากข้อศอกซ้าย ก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ซ้าย จากหัวไหล่ซ้ายก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ขวา จากหัวไหล่ขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกขวา จากข้อศอกขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ฝ่ามือทางขวา ออกจากฝ่ามือทางขวาเป็นแสงสีเทาๆเคลื่อนตัวลงไปที่ก้นกบ ลงไปที่ก้นกบ แล้วก็เคลื่อนตัว ลงสู่พื้นดินไป ให้ทุกคนโน้มทำอีกครั้งหนึ่งนะ พลังเป็นแสงสีขาวบริสุทธิ์เหมือนเป็นเกลียวตามเข็มนาฬิกา อยู่รอบๆตัวเรา เคลื่อนตัว เข้าไปที่ฝ่ามือทางซ้าย แทรกตัวเข้าไป จาก ในช่องว่างในกาย แล้วก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอก จากข้อศอกก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ จากหัวไหล่ ก็เคลื่อนตัวไปที่หัวไหล่ทางขวา จากหัวไหล่ขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ข้อศอกขวา จากข้อศอกขวา ก็เคลื่อนตัวไปที่ ฝ่ามือ ทางขวา ออกจากฝ่ามือทางขวา เป็นแสงสีเทาๆ แล้วก็เคลื่อนตัวลงไปที่ก้นกบ แล้วก็เคลื่อนตัว ลงไปสู่พื้นดิน พระแม่ธรณีก็นำ พลังลบไปทำลายให้กับเรา หลังจากนั้นให้ทุกคน พนมมือ ค่อยๆพนมมือ ถูมือไปมา จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือ จิตจดจ่ออยู่ที่การถู จิตจดจ่ออยู่ที่พลัง จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือ จิตจดจ่ออยู่ที่การถู จิตจดจ่ออยู่ที่พลัง ถูไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไป จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือ จิตจดจ่ออยู่ที่การถู จิตจดจ่ออยู่ที่พลัง จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือ จิตจดจ่ออยู่ที่การถู จิตจดจ่ออยู่ที่พลัง ถูไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป ไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไป ไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไป จิตจดจ่อที่ฝ่ามือ จิตจดจ่อที่การถูจิตจดจ่อที่พลัง หลังจากนั้น ให้เราหยุดถู กางนิ้วมือ กางฝ่ามือทั้งสองออก เหยียดนิ้วมือทำท่าทางเหมือนจะจับลูกฟุตบอลไม่เกร็งนะ ปล่อยวางไม่เกร็งทำท่าเหมือนจะจับลูกฟุตบอลขยับฝ่ามือทั้งสองเข้าออกดู สัมผัสพลังบางครั้งเหมือนมีกระแสน้ำไหลพลังบางครั้งเหมือนมีแรงดึงดูดระหว่างฝ่ามือทั้งสอง พลังบางครั้งเหมือนเราเป็นเหน็บชา ประคองพลังไว้จิตจดจ่ออยู่ที่พลังประคองพลังไว้นะ ประคองพลังไว้ขยับฝ่ามือเข้าออกเข้าออกเข้าออกเพื่อประคองพลังไว้ ขยับฝ่ามือเข้าออกเพื่อประคองพลังไว้ ประคองพลังไว้ตลอดเวลานะ ประคองพลังไว้นะ หลังจากนั้น ให้เรา MSR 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 พลังงานก็จะเข้า ไปสู่ พลังงานจะหนาแน่นขึ้นนะ MSR 3 ครั้ง 3 ครั้ง เราก็จะสื่อสารกับเครื่อง พลังงานนะ จะสื่อสารกับ store ของ Energy ที่ master ได้ ทำไว้นะ นี้ master ก็เปิดพลังงานไว้แล้วนะ MSR 3 ครั้งพลังงานหนาแน่นนะ แล้วก็ MSR scan me MSR scan me MSR scan me ตอนนี้พลังงานก็สแกนปลื้ด ตึ๊ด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 หรืออาจจะวูบวาบ สแกนเสร็จปุ๊บ ก็จะส่ง พลังงานที่สแกนนี้ ก็ผ่าน พลังงานที่เราประคองอยู่เนี่ยนะ ปุ๊บ มาที่ สถานีเก็บพลังงาน แล้วก็มาประมวลผลพลังงาน Reform Destruction Reconstruction ใหม่ พลังงานกับรูปแบบพลังงานกับ เปลี่ยนแปลงคงสภาพ เป็นพลังงานที่สมดุลสมบูรณ์แบบ ร่างของเราตอนนี้ สมบูรณ์แบบด้วยพลังงาน พลังงานนี้ก็จะกลับไปฟืบ แล้วก็ MSR Repair Every นะ Repair ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราใช่ไหมแล้วก็แล้วแต่จะพูดไป Repair my body หรือว่า Balance my body MSR Adjust my body MSR Treat my body MSR Integration my body สาวสวยรวยสุข ออร่าราศีงานดีเงินเข้า
อืม
ก็โปรแกรมกันไป อันนี้ ก็เป็น ของคุณจแตมก็นะ สาวสวยรวยสุข ออร่าราศีงานดีเงินเข้า
ทุกวันทุกวัน ทุกวัน
เติม MSR ไปด้วยเติม MSR ไปด้วย
ทุกวันนะเข้าทุกวันนะ
ตอนนี้เราก็เน้นเรื่องสุขภาพนะเรื่องอันนี้เน้นเรื่องสุขภาพก่อนเน้นเรื่องอ่อนวัย อันนี้มันจะได้เรื่องของอ่อนวัยได้แน่นอนนะ เรื่องของเป็นสาวขึ้น เป็นหนุ่มขึ้น นะ สวยขึ้นนะ ฝ้ากระจางไป หลังจากนั้นเราก็ ขยับฝ่ามือทั้งสองกลับไปอยู่ในท่าพนมมือเหมือนเดิมนะ ค่อยๆขยับเข้าไปโอ้ยโทษทีอย่าเพิ่งขยับเข้าไปที่ เอาขยับไปกลับไปที่หัวใจนะ ขยับฝ่ามือทั้งสองขยับค่อยขยับเข้าเข้าไปที่หัวใจนะ ขยับไปที่หัวใจ แล้วเราก็ พูดกับธาตุขันธ์นะ ว่าตอนนี้เรา กำลัง ที่จะช่วยเหลือธาตุขันธ์นี้ให้สมบูรณ์ ให้มีพลังงานที่สมบูรณ์ แล้วก็ขอบคุณธาตุขันธ์นี้ที่ให้เราได้ ใช้งานมา นาน ให้เราได้ใช้ความโกรธความเกลียด ชิงชังอิจฉาริษยาทั้งหลาย ตอนนี้เราก็ จะ ลดอัตราลงไปเรื่อยๆนะไม่มีโกรธเกลียด ไม่มีกิเลสทั้งหลาย ลดละกิเลสลงไป แต่เราก็จะดูแลธาตุขันธ์ เป็นอย่างดีให้ธาตุขันธ์นี้ มีพลังงานที่สมดุลนะ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนพลังงานที่มันไม่สมดุลก็ให้สมดุลขึ้นนะ ทุกอย่างก็ดีงาม ธาตุทั้งหลายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ปรับ เข้าสมดุล อ่อนวัยขึ้น อายุยืนยาว120 ปี หลังจากนั้นก็แบมือไปที่หัวเข่าทั้งสองข้าง นะ แล้วก็ หายใจเข้าให้นึกถึงพลัง พลังจากศูนย์พลังงานเนี้ย วิ่งปึ๊บเข้าไป ที่ฝ่ามือของเรา ทุกลมหายใจเข้า เวลาหายใจออก พลังที่เสียหายพลังที่เกิดจากการที่เรา reform ใหม่แล้วขณะที่เรา reform แล้วพลังงานที่ขณะที่เขาไปซ่อมแซมเนี่ยมันก็จะเกิดการ มีพลังงานที่เสียหายบ้างอะไรบ้างก็จะมีการขับออก ที่ฝ่ามือทั้งสองเรานะ ทุกลมหายใจเข้าพลังงานดีๆทั้งหลายมันก็จะเข้าไป ซ่อมแซมเวลาหายใจออกพลังลบ พลังอับมงคลทั้งหลายมันก็จะออกไป จากฝ่ามือทั้งสองเรานะ ทุกลมหายใจต่อไปนี้นะ เครื่องนี้มาสเตอร์เปิดถึง8 โมงเช้า งั้นเรามีเวลาหลายชั่วโมงนะที่จะ reform ร่างกาย ของเราพลังงานก็มีเวลา ตื่นเช้ามาทุกคนก็จะสดชื่นตื่นเช้ามาทุกคนก็จะเป็นสาวขึ้น หล่อขึ้นเป็นหนุ่มขึ้น หลังจากนั้นก็ รู้ตัวทั่วพร้อม